สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ก็ ย่างมาเฮ็ดงานเนาะค่ะ หากะฮอดหน้าห้างเนาะจ้ะ หากะฮอดหน้าห้างไอคอนสยามเนาะจ้า สวยงามเลยค่ะพี่น้อง สวยงามเลยนะคะ ตอนนี้เราก็รอเวลานะคะ รอจังหวะที่จะข้ามไปฝั่งเซ็นทรัลเนาะค่ะ จะข้าม ไปไอคอนสยามเนาะค่ะ อันนี้ก็คือรอให้รถเพิ่นไปเนาะค่ะ ก็สิได้ข้ามไปเนาะค่ะไปกันเลยทุกคน ก็ได้ข้ามมาฝั่งห้างเซ็นทรัลแล้วนะคะ ข้ามมาแล้วเนาะค่ะ กว่าสิได้ข้ามทางก็บ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องรอรถให้ไปวีดเบิดซะก่อน ถ้าบ่อย่างนั้นก็สิข้ามบ่ได้เนาะ โอ้พี่น้องรถไฟลอยฟ้าสวยงามเลยจ้ะทุกคนค่ะ สวยเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวสิพาเขาห้างกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เขามาฮอดห้างกันแล้วเนาะค่ะทุกคนมา สาวสายสิพาเลาะเนาะค่ะ เขาห้างกันแล้วจ้าสวยงามเลยจ้ะทุกคน มือก็สิสั่นๆหน่อยๆหนึ่งเนาะค่ะ เขายังบ่ทันกินนะจ๊ะก็สิสั่นแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ แต่กาแฟนี่เนาะค่ะ สั่นบ่ทันได้กินกาแฟเนาะค่ะ มาชมกันเลยจ้าเดี๋ยวสาวๆสิพาเลาะพาเดินเนาะค่ะ ช่วงเวลามาเฮ็ดงานคือเก่าแล้วพี่น้อง ช่วงเวลามาทำงานได้จ้าทุกคนค่ะ เขางานเที่ยงนะจ้า มื้อนี้ก็ คนก็เริ่มหนาแน่นแล้วเนาะจ้ะ เขามาหางผู้คนก็เริ่มหนาแน่นแล้วเนาะ มีของกินหลายหลากมากมายนะคะ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ คนเริ่มแน่นแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็คนเริ่มแน่นแล้วเนาะก็มา เบิ่งของอยู่ของกินเนาะค่ะ เริ่มหนาแน่นแล้วเนาะ อาหารการกินก็สิประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ยำกุ้งปูหมาเนาะค่ะ มาฮอดนี่ก็จะเป็นร้านทองเนาะจ้ะ ร้านทองอย่างสวยงาม มาตรงนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าเนาะจ้ะทุกคน เข้ามานี่ก็สวยงามเลยค่ะ เพิ่นจัดเนาะ จัดอย่างสวยงามเลยค่ะทุกคน โอ้ มาเบิ่งอาหารการกินกันเนาะค่ะ โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า ตอนนี้กะ
เออ นั่นน่ะ แล้วก็
โอ้
หลังจากนั้นน่ะ ก็ติดต่อโจ๊กไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย
มะพร้าวกินแล้วชื่นใจเนาะค่ะทุกคน พาพี่น้องมาเบิ่งแนวกินเนาะค่ะ แนวกินหลายหลากมากมายเลยจ้ะ น่ากินทั้งนั้นเลย ว้าว หมูกรอบจ้ะทุกคน หมูกรอบมีแต่ชิ้นใหญ่ๆ เลยจ้ะ กรอบมานี่ก็จะเป็นแตงโมเนาะจ้ะ เรียงสวยงามเลยค่ะ มาฮอดนี่ก็เพิ่นก็จะจัดเวทีเนาะ เตรียมใส่สงกรานต์เนาะค่ะทุกคน ก็สวยงามเลยค่ะ อันนี้ก็คือชั้น G เด้อค่ะทุกคน ชั้น G ชั้น G ชั้น G เด้อค่ะพี่น้อง ชั้น G ชั้น G ของไอคอนสยามเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ อาหารนั่งกินข้าวเนาะค่ะ มาตรงนี้ก็สิสวยงามอีกแล้วค่ะพี่น้อง จัดอย่างสวยงามเลยนะคะทุกคน มาฮอดนี่ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้าทุกคนค่ะ ขอขอบคุณสวัสดีเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ารับชมเด้อค่ะ อันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า